เต็ม
ไปเอาอัน
นี่นะคะ อ๋อได้หลายคักเบิ่ง
เอาบ่เย็บเปีย
เอา
ขอน้ำอีกไหม
นี่ค่ะกินแบบนี่นะคะร้านนี่ร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสดอนหวายนะคะ พี่ยุ้ยคนสวย ได้หลายคักเฮ็ดประสดสิได้บุ
กักแล้ว เห็นหุ่นแล้วอยากก็ยิ้ม
พูดอะ
จะบอกฝาปิดเต
ถ้วยบักไง
น้ำก็สิขึ้นมาแล้ว
แต่พอคอไก่ยกแม่ไหม
อุ้ย
ยังบ่ได้
ฮะ เห็นพี่กินอะไรอ่ะ ไม่ขายยังไงนี่ไง ซื้อไหมล่ะ เอากี่ถุง
มีกะปิพร้อมใส่กะปิก็ได้
เมียไปเก็บไว้ เอาเปล่า แล้วก็ไม่สั่งพี่จะทำไหมล่ะ เออนี่จะถามทำไม นี่ให้ยืนอยู่ตรงนู้นเหรอ ว่าละ
เอาน้ำมาให้ไผบ้าง เอาน้ำกลับไปแล้ว
แค่ ไม่ว่าอะไร
ได้หลายค่ะ
สดสดที่ไหนบุ๊
โอ้ยซื้อยามใดก็ได้หลายจังซี่ล่ะ
หลุดมาแล้วตายแล้วตายแล้ว
อืดไหมเปีย
ยัง
เอาหน้ามีบ่
บ่ ของอีแนนน่ะอืด
ของเย่เย่ว่าผมเปิดเอง
เว้ยเสียใจเด้อบ่แม่นถ้วยเปียก
มาเนี่ย
เอามา
เอาแนนมาแนนมาติโอ้เบิ่งโลดแม่ค่ะอันดาลูกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวว่าตาร้านนานาหมดแล้วหมดเลยเด้ มีกินอีกแล้วเด้มือจะแค่ จะได้กินของมาไหมจ้า
หาย
ไม่กินจ้า
หาพริกอันเนี่ย
อิ่มแล้ว
หาพริก
บ่มีมันเมิด
ยายพริกอันนี้เจ้าเบิดนะ
พี่ก็ลูกค้าเรียกซื้อกระเพาะปลาพี่เอ๋
แม่ค้าอยู่นี่ม่วนม่วน กระเพาะปลา
แฟนกันนะเนี่ย
ราดหน้า
เอาอายอายอายคืนคืน
เอ้ยเด็กน้อยก็บ่เป็น
แฟนคลับ ร้านนี้ไปแล้วผู้นึงเดี๋ยวร้านบิ๊กซีกับผู้นึง
เด็กนะยายเด็ก
บอกว่ากินเด็กเป็นอมตะ
ถูก แม่นยายกินเด็กอมตะ เตะเข้าประตูเจ้าของ
กินน้ำแล้วมื้อเนี่ย
ไม่ครบไผกันมีแต่อยู่หลายกว่า
เตะเข้าประตูเจ้าของไว้โหลดข่อยอะ ยายเอาเบียร์มากินไป
ฮะ
ขวด
เอาเงินมา
เอาเว้าอีหลีเด้นะ
เอออีหลีได้นี่
เจ้ากินน้ำข่อยบ่
กิน
เพิ่นให้เจ้ากินบ่ เพิ่นให้เจ้ากินบ่
กินเนาะ
อันนี้คันด่าก็ด่ายายอยู่เด้อบัด พอบ่
บอ
บ่พอแม่ค้ากระโจกกันตัว
มันบอพอนี่เนี่ย
โอ้ย5 บาทนึงออกเอาไปยังสิเบิ่งร้านให้
ขวดเดียวมันโมพอ
เอาแม่ค้าเลี้ยงเพิ่นข้างตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
ป๊าด ค่ะ
ข้างตั้งแต่วันเสาร์
285กลมเลยใส่เครื่องกลมเลยคนเดียว
ขวดเดียวเพิ่นบ่ขายเพิ่นขายเป็น
อ๋อเจ้าก็ซื้อเป็นคู่มาติ
คู่
เบิ่งแม่ค้านะคะอยากได้แต่เจ้าของเอาเบิ่ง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  ยามหันอยากขายก๋วยเตี๋ยว
เขาบ่อยากเขาโลตัส
เบิ่งโปรโมทให้พี่คนเนี่ย
เขาเบื่อหน้าโลตัส เขาเบื่อหน้าโลตัส
ให้เพิ่นติละไปอ่ะ
ให้เพิ่นไป
เออ
มันซื้อบ่ได้
เป็นหยัง
เป็นหยัง
เขาเบื่อหน้าโลตัสเขาอยากเขาบ่อยากเห็น
ก็ไปบิ๊กซีเด้ล่ะ ไปเซเว่นพุ่นเด้ล่ะ
เอาให้เพิ่นไปซื้อติล่ะ
เซเว่นอยากไปบิ๊กซีมีอีก
บิ๊กซีมันมีแต่เสียงอ่ะ
ไปโลตัสนั่นล่ะ
เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งบ่ได้เตะอีกขวดหนึงน่ะเอา แนนมึงจกมาให้เพิ่นแนนจกยากคัก
แนนจบมา
ยังบ่กินเด้อ
บัดนี้ก๋วยเตี๋ยวสิเซ็นไว้ว่านะ
เออก๋วยเตี๋ยวก็เส้นไว้
ยังบ่กินเบียร์ยังกินเบียร์บ่ได้
ไม่ได้ไปซื้อเบียร์ไปซื้อน้ำส้ม
ไปได้อีหยังมาก็กินอันนั้นล่ะไป
เออ
เบื่อหนาโลตัสไม่อยากเข้าไปนานโลตัส
เป็นหยัง
อิหยังก็
อีหยังเอาเดี๋ยวว่าหยัง
นี่นะคะ ย่างมาดอนหวายถ้ามาทางนี้ก็ สิเห็นร้านอยู่นี่ แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยว
เซเว่นพุ่นน่ะ
ยังไม่ได้กินอยู่แซ่บเหรอ
เซเว่น
แซ่บมากินดูอยู่ ซิมแล้วเด้อ
ไปเซเว่นเด้อ
แต่ความเผ็ดมันบ่พอซื่อ
ปีกเบิร์ด
เปลี่ยนขึ้นจากภูเขาโลตัสไป
ไปไปบ่ต้องไปดอกยายเปลือง
มื้อหลังก็เอามาแซ่ไว้เด้อบัดน่ะ
เออ
เดี๋ยวนางจมมนกันหน่อย
ใส่หลายๆให้มันเจ๋งไปโลดแม่ค้า มันใส่ กระเพาะปลาร้านข้างๆก็แซ่บราดหน้าก็แซ่บ
ไปกินแล้วเหรอ
ข้าวมันไก่ลุงหนวดก็แซ่บจ้าอยู่อีกร้านหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ ซายายยุ่ยบ่ได้เราอย่าไปซาเพิ่นโทษแม่ค้าเพิ่นกำลัง บ้าผู้ชายอยู่ มันใส่ แน่นอนน้ำหยอกใส่
ไม่เนี่ย
อยู่บ้านเอิ้นน้ำหยอก เอิ้นแกผู้เดียวนี่ล่ะคนอื่นเขาก็เอิ้นน้ำปลาล่ะ โหมาเนี่ยโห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 
อะไรวะ
อย่าให้ถือเลขเด้อ นั่งกินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็สิแจกฟรี
บ่เสีย เบิ่งเอาโลด ผู้ใดมากินนี่ก็บอกว่าฮู้จักเปียว่าจั่งซี้เด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นสิเพิ่มราคา เพิ่นบ่รับรู้ดอก เพิ่นไปวอน
จาก มันย่างไปยังบ่บัด
ซายผีบ้า
ลูกค้ามาในแม่เนาะ
กล้าให้กูเฮ็ดให้บ่
เฮ้ยถั่วเดียวเจ๊งนะเจ้า
เป็นคนมักหวาน
แหมเมื่อกี้ยังทวงเขาอยู่มับ
ก็เลยอ้วน ผู้บ่าวแม่ค้า
เขาเป็นผู้ชายปะ
แอบเมาแม่ค้า ทอม
นั่นเหรอ
โอ้เบิ่งสเตอร์นะ แอบเมาแม่ค้านิดนึง เดี๋ยวอันสิเอาคลิปหลานลงให้เบิ่งโอ้เต้นมันคัก
แม่ไม่เห็นไป
แม่มันเอาลงเฟซแล้ว
เลย อ๋อจะพิมพ์ถามโรงเรียนว่าโรงเรียนร้องเพลงอย่างเมื่อวานนี้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แม่กิน แม่กิน
ฮิว กินก๋วยเตี๋ยวจ้าร้านนี้แซ่บแซ่บ เส้นก็ได้
ไว้เซ็นบ่ได้
กันเองคุณละสิ้นเดือนใจ ปีใหม่ก็ได้
ล่าง
ลงบัญชีไว้
เก็บโต๊ะเก็บถ้วยเก็บร้าน
เก็บร่างร่างแล้วได้กินแล้วค่อยบอกว่าเซ็นเนาะ
พี่เอ๋ขำอะไรเนี่ย
ยุ้ยไปกดเงินแป๊บนึงแล้วตลอดเขา ไปรับพี่ยางไปใส่ปะ
ตลาด
อ้าวตลาดเปิดอยู่เหรอ
โอ้นี่
อ๋อแล้วนึกว่าตลาดปิดลง
แซ่บแซ่บ
จอ
ฮะ
การ
อืม
เชื่อนใช่ไหม
ทำไมอย่างก่อน
เคยมาซื้อ
อืม
ไฟแช็ก คนรู้จักกัน คนโรงงานเดียวกัน
อุ้ยยุงหลายว่ะ เมืองพลมมาแล้วเดี๋ยวเนาะ
แซ่บบ่ ผักอยู่ในถังหมดเด้อบ่พอ
แซ่บ
คันบ่มีก็คือราคางทางคุณผัก โอ้ยว่าแล้วมันคือห่อนว่าผู้หนึงผู้น้อยนางบังพนมนี่อีก
ก็แล้วแต่
แล้วกับว่าทรายพร้อมนะพัดลมเนี่ยนะ
โทษไผบ่ได้ บ่ได้กดบ่ได้อันไหนจะจับหัวพัดลม
นั่งรอทำไม
เออ ใส่ใส่
ยายเจ้าคือบ่แต่งหน้ายาย
เขาคิดพลาด
เป็นแม่คงแม่ค้าอย่าขี้คร้าน ต้องสวยไว้
เขาบอกว่าคือว่าแต่งหน้า
ฟังบรูเรื่องชิบหายแล้ว
นั่นล่ะค่อยรอได้ดี
แม่บอกเรื่องอันนั้นให้ฟัง กระเทยนะแต่งงานกันแล้ว ผัวไปทหาร
เออมันเลยอยากได้ผัวใหม่
เออ
อีกระเทยล่ะมันแลดอะ
เออ
ปาดคอกันตายอยู่บ้านพี่น้อง คันว่าพ่อใหญ่ก็อั่นถูกแทงตาย
โอ้เพิ่งไปทหารมามั้ง
แม่ง อิงมาลาดยางมาถึงร้านโทรหาด้วยทุกทีอะ เบื่อ นี่ก็นับของก็เยอะ
โอ้ย
แค่ดิ
เฮ็ดจั่งใดร้านนี้คือมียุงหลายแท้
ฮะ
ชอบอยู่ดึกมากกว่า
ยุงลาย
เลิกบ่าย
อุ้ยเขาคือว่าถือการ์ดว่า
โอ้ย
ใส่ขายาว
อยู่ดึกเลิกเช้า เข้า5 ทุ่ม จะคืนนี้แอบหลับเลย สบาย งานน้อย อยู่คือไม่เป็นสี่อะเป็นพนักงานอะได้เงินเดือนเดือนละ8,000
บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ